เรสซิ่งทีมไม่มีคู่นะครับคนเดียวครับสองชั่วโมงเป็นกำลังใจให้เขาครับไม่มีโอสองชั่วโมงก็ไหนติกสายโต๊ตก็มาครับใส่เสียเอเลนกัมเนี่ยครับหนึ่งนาทีครับปัญญาสตาร์ทเริ่มขึ้นนาทีต่อไปนี้ครับหนึ่งนาที เกมการแข่งขันค้อต่างที่จะสนุกสนานและร้าใจครับเดี๋ยวเราจะไปดูไปชมพร้อมๆกันครับถึงรุนแรงนะครับอ้าวอันดีแต่แต่เมื่อไร่หยูจะขอดแถวหน้าขอดแถวหน้ารับโง่หัวขอแถวหน้าเลยปีบุญมีภูมิเงินตาของจัดวันครับเสื้อ PTT รถ Kawasaki K L X ส5 0 และนี่ครับภาพถ่ายทางอากาศครับสวยงามเลยทีเดียวครับเราเห็นทัศนียภาพป่าไม้และก็แม่น้ําเป็นสระน้ํานะครับด้านหลังก็จะเป็นภูเข,ขา Hey, หลุดลาดลายกันบ้างนะครับเพราะว่านี่คืออุปสรครับเอาละครับผู้นายังเป็นคนเดิมครับสําหรับชุดแรกก็คือกิติทัตน์สุนกรโทกครับผู้ติดตามนั้นก็จะเป็นสุปรีอดุยวิสิทธ์ครับและผ่านกองยามาครับกิติทัตน์สกนทรโธกก็ยังนาอยู่นะครับถือว่าเวลานั้นจังทาได้ดีนะครับเอาละครับไล่เรียงกันตามจี้ด้านหลังเข้ามาครับ รถเล็กนี่ก็จะพับรถได้เร็วฝานะครับสำหรับชาวาันสกีเทลวิก140ครับยังอยู่ที่กิติตัน์สุนทโตะแล้วก็นี่ฮะโอ้โหการจะผ่านดานนน่านกองหินนะฮะเนี่ยรถดับด้วยนี่ฮะครับรถได้เร็วครับสำหรับเทลวิก140นะครับถือว่าเป็นรถขนาดที่พอดีพอด,พอดีสำหรับการแข่งขันขครับ ที่ที่เรามองจากภาพด้านบนนะครับจะเห็นได้ว่าสาภาพสนามนั้นเหมาะสําหรับการแข่งขันวันนี้เลยทีเดียวครับง่ายและก็ไม่ยากจนเกินไปครับแลว้วก็อุปกร์ที่ทำเอาไว้นี่ก็หรือว่าพอดีพอดีครับนสุปรีครับ นัตพนอาวลาดล้มลงไปครับเนี่ยฮะเจอสิ่งกินขวางเป็นหินครับ จากทีมงาน KSL ครับพลาดไปแล้วหนึ่งครั้งครับไปง่ายนี่ครับทีมงานของ KSL Racing ครับอภิชาตินะรือว่ายังมีประสบการณ์ที่เพิ่งผ่านการฝึกฝีมือจาก่าย KSL Racing มามผ่านนะปีที่แล้วก็เก่งเก่งใการ์รั่มปี หายเลข7จจาก G.S. Supplement เชียงใหม่ C.I.F. 300 L ครบับนี่ครโดยพัฒนาการับีครับต้องบอกว่าที่ทนักสื่อข่าวมีบผ่านการแข่งขันมาอย่างชดช่วเลยทีเดียวครับ C.I.F. แบบกระตับที่ผู้นี้นะ C.I.F. 230F ้อยบ้าป่ง แล้วก็มาอยู่ที่อาพิชาตอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ไม่รีบนะครับเพราะว่าต้องเก็บพวลากำลังเอาไว้ววนะครับขี่คนเดียวสองเจ้าบ,บงนี่ก็ต้องบอกว่าทั้งอึดทั้งทนเลยครับสำหรับอาพิชาตแต่ครับขาประโยชน์ั่งมาที่คาวาสนาลำเทียวกลนนี่ครับเปิดทดงนี้ แต่ครับแต่ก็ไม่ต่ำไาหน้ารอบนะครับจะมีการบ่อไแรงน้ำพักแรงลงไป2อบ่อครับแล้วก็ไปต่อสำหรับกระตับิดน